ไปนะคะเป็นรายชื่อนักเรียนประพฤติดีนะคะ
ปีสองพัน สองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เด็กชายวรเมธีมีบุญมากนะครับอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะครับเด็กหญิงอัศนานะครับชุมวงอนุบาลหนึ่งทับสองเด็กชายพิษณะการุณวงศ์นะครับอนุบาลหนึ่งทับสาม นะครับเด็กหญิงณชนสินบูรณานะครับอสองทับหนึ่งนะครับเด็กชายรัชชานนท์อภิวรปัญญานะครับอสองทับสองนะครับเด็กหญิงพิมพ์ชนกรัตนวิชัยนะครับอสองทับสามเด็กหญิงจันทรัตน์ธรรมนาสุขอสองทับสี่เด็กหญิงแพรวาเทียมตระกูลอสามทับหนึ่งเด็กชายทีทัศน์อาชีระพัฒสกุลนะครับอสามทับสองนะครับเด็กชายสหรัฐจันแต่งอสามทับสามเด็กชายฌาภีมPOBSOOK อสามทับสี่เด็กหญิงพิมกุลสิทธิเกรียงไกรปหนึ่งทับหนึ่งเด็กชายประกรณ์ม่วงสวยปหนึ่งทับสองเด็กหญิงคลิษฐาเอื้ออรุณชัยปหนึ่งทับสามครับ สำหรับชุดที่สองนะครับเด็กหญิงจุฑาทิพย์ศรีมงคลปสองทับหนึ่ง เด็กชายชวันวิทย์มหาธนเศรษฐ์ปสองทับสองเด็กหญิงจีรดาภาชัยวิทย์วิวัฒน์ปสองทับสามเด็กชายพลวัฒน์เพ็ญศรีปสามทับหนึ่ง เด็กหญิง